สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม3มอมอม้าคือคักครับกลุ่มที่จะมา,มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการขี่ม้าแล้วก็การดูแลม้าครับผมวินเบสผมบอสครับแป้งค่ะใฟ่ปานค่ะข้าวฟางค่ะรับผมผมผมพีครับผมลืมตากล้องสวัสดีครับฐานสามมอมมาคัก การที่จะให้ความแนะนำได้ความรู้เกี่ยวกับการขี่มาครับวิตติงท์ว่าดิสเบนได้เรียนรู้เกี่ยวกับม้าเกี่ยวกับประเภทของม้าวิธีดูแลม้าและขี่ม้าอย่างปลอดภัยดิสเบนควรจะมีม้ามากขึ้นเพราะมีคนเข้าร่วมงานมากขึ้นเป็นผลให้เราเสียใจกับม้าที่ต้องแบกรับน้ำหนักของคนทั้งวัน รามสื่อครับเป็นไงบ้างอ๋อก็ก็ดิ้งดิงครับนี่รถม้าเลื่อนที่ได้ The purpose of this day is to teach us information about horses that few people are aware of. It also provides information about horseback riding, and the base allows us to try horse down carriage and try horseback riding, which is exciting activity. Okay. Okay. Oh, <laughs> โอ้สนุกมากนะครับเหลือ3คนไปไหนไม่รู้